สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมโครงงานของเราในวันนี้ พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนบ้านแม่งอนขี้เหล็ก สังกัดสำนักการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ขอนำเสนอโครงงานกลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพและเทคโนโลยี เรื่องข้าวเกรียบผลไม้เพื่อสุขภาพและส่งเสริมรายได้ระหว่างเรียนค่ะ ก่อนอื่นขอเท้าความถึงที่มาและความสำคัญของการจัดทำโครงงาน พวกเราเป็นกลุ่มนักเรียนชาวไทยใหญ่ที่เข้ามาประกอบอาชีพเกษตรกรรมและรับจ้างทั่วไปกับผู้ปกครอง คณะผู้จัดทำมีฐานะยากจนจึงต้องการหารายได้พิเศษระหว่างเรียน เราจึงสนใจที่จะทำข้าวเกรียบผลไม้ โดยมีขั้นตอนและวิธีการทำข้าวเกรียบผลไม้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เตรียมวัสดุอุปกรณ์และส่วนผสม สอง ผสมแป้งมัน เกลือ แป้งสาลี ลงในอ่างผสม สาม หั่นและปั่นผลไม้แล้วนำมาเคี่ยวจนสุก การที่พวกเราเคี่ยวผลไม้จนสุกนั้นเป็นการถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่งเพื่อยืดอายุการใช้งานของวัตถุดิบ เช่น การนำมากวนเป็นแยมสตรอเบอรี่ แยมมะม่วงนั่นเองค่ะ สี่ นำผลไม้ที่เคี่ยวสุกแล้วไปผสมกับแป้งที่เตรียมไว้ ห้า นวดแป้งให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันจนสามารถปั้นได้ ในระหว่างที่เราผสมแป้ง เราใช้น้ำร้อนในการคนแป้งให้เข้ากันค่ะ หก ปั้นเป็นก้อน แล้วนำไปห่อด้วยพลาสติกถนอมอาหาร ขณะที่ห่อพลาสติกถนอมอาหารนะคะ เราควรปิดหัวและท้ายให้สนิทค่ะ เจ็ด นำไปนึ่ง โดยใช้เวลา สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ในระหว่างที่นึ่ง ใช้เหล็กแหลมหรือปลายมีด เจาะพลาสติกถนอมอาหารให้เป็นรูเล็กๆโดยทั่ว เพื่อที่ว่าเวลาการนึ่ง แป้งของเราจะพองตัวขึ้น จะได้เป็นการระบายอากาศไปในตัวค่ะ แปด นำแป้งออกมาพักทิ้งไว้ให้เย็น แล้วนำไปแช่ตู้เย็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือทิ้งไว้ในอุณหภูมิปกติ หนึ่ง คืนก็ได้นะคะ เก้า นำแป้งมาหั่นเป็นชิ้นบางๆ สิบ นำแป้งที่หั่นเป็นชิ้นบางๆ ไปตาก หนึ่งถึงสอง แดด หรือตากจนกว่าแป้งจะมีลักษณะแห้งและกรอบค่ะ สิบเอ็ด นำมาใส่บรรจุภัณฑ์เพื่อจำหน่าย ในการจำหน่ายข้าวเกรียบเพื่อสุขภาพของเรา เราจำหน่ายเป็นข้าวเกรียบดิบค่ะ ในหนึ่งซอง บรรจุด้วยซองฟอยล์ ด้านหน้าใส ด้านหลังเป็นฟอยล์สีเงิน มีซิปปิดเรียบร้อย น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ก่อนนำส่งเรามีการห่อหุ้มด้วยพลาสติกกันกระแทกเป็นอย่างดี จึงทำให้ข้าวเกรียบผลไม้ของเราไปถึงมือผู้รับโดยไม่เกิดความเสียหายค่ะ สิบสอง นำไปทอดในน้ำมันพืช พร้อมเสิร์ฟเป็นขนมของว่างให้กับทุกคนค่ะ ในระหว่างที่ทอด เราต้องเปิดไฟให้แรงก่อนนะคะ หลังจากนั้นเบาไฟลงให้อยู่ในระดับปานกลาง ข้าวเกรียบของเราจะฟูและสวยมากค่ะ หลังจากที่เรามีการทำข้าวเกรียบผลไม้เพื่อสุขภาพแล้ว เรามีการให้ทุกคนได้ทดลองรสชาตินะคะ ทั้งผู้บริหารโรงเรียน คณะครู พ่อค้าแม่ขาย ประชาชนทั่วไป และเพื่อนนักเรียนค่ะ หลังจากที่ทดสอบแล้ว เราให้ทุกท่านได้ทำแบบสอบถามความพึงพอใจ ที่มีต่อการรับประทานข้าวเกรียบผลไม้ ว่าสี กลิ่น รส ความกรอบ รวมถึงองค์ประกอบอื่นๆ เป็นอย่างไร เพื่อประเมินความพึงพอใจค่ะ หลังจากนั้นเรานำมาส่งเสริมรายได้ระหว่างเรียนของตนเองและครอบครัว โดยการวางจำหน่ายที่ร้านค้าบริเวณใกล้ๆโรงเรียน ขายตามตลาดนัด และที่สำคัญเรามีการขายผ่านระบบออนไลน์ โดยโพสต์ขายที่หน้า เฟซบุ๊ก ของพวกเรานั่นเองค่ะ กิจกรรมหลังเลิกเรียนของพวกเรา เราจะมาช่วยกันทำข้าวเกรียบและบรรจุซองให้เรียบร้อย เพื่อนำไปขายในวันถัดไป เรามีการเผยแพร่โครงงานสู่น้องๆนักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก น้องๆที่มีความสนใจสามารถมาฝึกทำข้าวเกรียบผลไม้เพื่อสุขภาพ และส่งเสริมรายได้ระหว่างเรียนกับพวกเราได้ ทุกวันหลังเลิกเรียน และในชั่วโมงส่งเสริมสมรรถนะค่ะ นอกจากนี้เรายังมีการเผยแพร่การทำโครงงานในการประชุมผู้ปกครอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผู้ปกครองเข้ารับฟังการเผยแพร่ในครั้งนี้ สี่ร้อยยี่สิบหก คน หลังจากการประชุมผู้ปกครอง หลายท่านให้ข้อเสนอแนะว่าเราน่าจะนำผลไม้ชนิดอื่น หรือพืชผักทางการเกษตรที่เป็นผลิตผลของเกษตรกร มาแปรรูปทำข้าวเกรียบเช่น ผักชี ฟักทอง แครอท และผักผลไม้อื่นๆ การขยายผลไปยังครอบครัวและทำขายที่บ้าน หลังจากที่เราประสบความสำเร็จในการทำโครงงานของเราเรียบร้อยแล้ว การขยายผลสู่น้องๆนักเรียนมีผลตอบรับเป็นอย่างดี การประชุมผู้ปกครองเราได้รับข้อเสนอแนะว่าเราน่าจะทำไปเป็นรายได้เสริมระหว่างเรียน หลังจากนั้นทางกลุ่มของเราจึงมีการนำกลับไปทำที่บ้าน และสร้างรายได้เสริมสำหรับตนเองและครอบครัวค่ะ คณะผู้จัดทำของเรามีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เด็กหญิงสิริกรลุงตะ สอง เด็กหญิงธัญลักษณ์โปอินทนะ สาม เด็กหญิงพิชยาลุงยอน และคุณครูที่ปรึกษาโครงงานของเราค่ะ คุณครู Puangphet Meema พวกเราขอสิ้นสุดการนำเสนอ โครงงานข้าวเกรียบผลไม้เพื่อสุขภาพ และส่งเสริมรายได้ระหว่างเรียนไว้แต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ